ไม่ไหวจนต้องเลิก เอ้ชุติมาออกรายการแฉเผยฟางเส้นสุดท้ายเปิดเหตุผลที่เลิกฟร้องศุภกิจทุ่มให้หมดตัวแต่ฝ่ายชายไม่สนใจก่อนทนไม่ไหวเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน หลังจากที่นักแสดงรุ่นใหญ่เอ้ชุติมาออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนกรณีเลิกรากับแฟนหนุ่มฟร้องศุภกิจผ่านช่องทางสื่อต่างๆก็ทำให้คนติดตามกันอย่างต่อเนื่องล่าสุด เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายหญิงก็ได้มาเผยเซียนชีวิตที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้ทนไม่ไหวจนเป็นสาเหตุให้ต้องเลิกรากันผ่านทางรายการแฉที่มีมดดำคชาภาเป็นพิธีกร โดยเอเล่าว่าฟางเส้นสุดท้ายคือเหตุการณ์นั่งเออยู่ตรงฟุตบาท นั่งรอฝ่ายชายไปเที่ยวเอก็จับเวลาเพราะฟร้องบอกว่าจะกลับหกโมงแต่ป่าไปเจ็ดโมงแปดโมงพระอาทิตย์ส่องสรุปวันนั้นกลับเก้า โมง เอคิดในใจตอนนั้นว่าเราเป็นใครทำไมต้องมานั่งรออยู่ใต้แสงแดดขนาดนี้เขาไม่เห็นใส่ใจเราเลยไม่เห็นแคร์เราเลยแล้วเราคือชุติมาแฟนคลับรักเราเยอะแยะ ทำไมเราไม่รักตัวเองตอนนั้นเราก็ไปยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องน้ำคิดว่าไม่ไหวแล้วจริงๆเราก็กลับมาเขาก็ไม่พูดกับเรานะขอโทษสักคำยังไม่มีเลยวันนั้นบอกแค่ว่าจะนอนแล้วเขาง่วงตอนนั้นเราเลยบอกลูกบุญธรรมว่าลากกระเป๋ากันจัดของออกจากบ้านตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เคยกลับเข้าไปบ้านหลังนั้นอีกเลยจนกระทั่งที่ต้องย้ายของต่างคนต่างจากไปเลยนอกจากนี้เอยังฝากอีกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าเอเองอาจจะเป็นคนที่รักใครแล้วเต็มร้อยเกินไปต่อไปก็จะกลับมารักตัวเองเยอะๆแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่าจะไม่เก็บเงินไว้ที่ใครแล้วจะเก็บไว้ที่ตัวเอง แต่น้องเขาไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะคะน้องเขาเป็นเด็กที่ดีนะแต่เขาหัวอ่อน ก่อนที่มดดำคชาภาถามว่าจะฟ้องฝ่ายชายหรือไม่เอตอบกลับพร้อมพยักหน้าว่าฟ้องเพราะเขาทำอะไรไม่คิดไงให้เป็นบทเรียน